สนับสนุนโดย Bene Plus by Benefit Protein โปรตีนดีๆ จากพืชผสมไฟเบอร์คูณ 2
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PAKARANUM อีกครั้งนะคะก็พบกับจุกเช่นเคยค่ะสำหรับเทศกาลสงกรานต์นะคะก็กำลังจะผ่านไปแล้วเนาะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะสนุกกับเทศกาลนี้อย่างเป็นแน่นอนนะคะใครที่ไปเที่ยวไหนอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะเผื่อเป็นไอเดียดีๆให้กับจูได้ค่ะวันที่ 16 เมษายนเนี่ยสำหรับคนเกาหลีนะคะวันนี้เป็นวันที่ชวนรำลึกถึงโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อ 11 ปีที่แล้วค่ะก็คือวันที่ 16 เมษายน 2557 นะคะเกิดเหตุการณ์เรือเฟอร์รี่เซวอลล่มกลางทะเลค่ะทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 300 รายเลยทีเดียว แล้วผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นนักเรียนมัธยมด้วยนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าคือเป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้ามากจริงๆค่ะ เพื่อนๆจูตอนนั้นนะคะ ก็น่าจะจำเหตุการณ์นี้ได้ดีเนาะ จูจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยมีแฮชแท็กเต็มโซเชียลไปหมดเลยค่ะ คือผู้คนทั่วโลกเนี่ยติดตามสถานการณ์นี้กันหมดนะคะ เพื่อเอาใจช่วยให้มีผู้รอดชีวิตมากที่สุดนั่นเอง เนื่องในวันครบรอบ 11 ปีของเรือเซวอลนะคะ จูก็จะพาเพื่อนๆไปย้อนเหตุการณ์นี้อย่างละเอียดก่อนที่จะไปพูดถึงเหตุการณ์วันที่ 16 เมษายน 2557 นะคะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักเรือเซวอลค่ะ จูก็ได้หาประวัติคร่าวๆของเรือลำนี้นะคะ ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ เรือเซวอลนะคะ ถูกสร้างขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นในปี 2537 ค่ะ ชื่อเดิมคือนามิโมอุเอะเรือเซวอนนะคะเป็นเรือเฟอร์รี่ หรือแปลเป็นไทยก็คือเรือรับส่งข้ามฟากนะคะ รับส่งคนรับส่งสินค้า ตอนที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะรับส่งตามเกาะคาโกชิมะและโอกินาวะนะคะ โดยที่ญี่ปุ่นก็ใช้บริการเรือเซวอนเป็นเวลา 18 ปีค่ะ จนกระทั่งปี 2552 มีบริษัทเดินเรือรายใหญ่ของเกาหลีใต้นะคะ ที่ชื่อว่าชองแฮจินมารีนนะคะ มาซื้อเรือลำนี้เพื่อไปใช้งานต่อที่ประเทศเกาหลีใต้ แล้วก็เปลี่ยนชื่อจากนามิโมอุเอะเป็นเรือแซวอนนั่นเองค่ะ บริษัทเกาหลีซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้งานทันทีนะคะ ก็มีการดัดแปลงเรือก่อนที่จะนำมาใช้งานค่ะ มีการเพิ่มพื้นที่เพิ่มห้องผู้โดยสารนะคะ ให้บรรจุคนและสินค้าได้มากกว่าเดิมค่ะ จากบรรจุคนได้ 100 กว่าคนนะคะ ก็สามารถบรรจุผู้โดยสารได้ราวๆ 900 คนค่ะส่วนเหตุผลที่พวกเขาต้องการดัดแปลงนะคะ ก็แน่นอนค่ะว่าต้องการทำกำไรเพิ่มมากขึ้น เมื่อเรือเซวอนถูกดัดแปลงเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็มีการใช้งานคล้ายๆเดิมค่ะ คือเรือเนี่ยเอาไว้รับส่งลูกค้าแล้วก็สินค้าต่างๆนะคะ โดยเรือเซวอนจะวิ่งรับส่งจากเมืองอินชอนไปเกาะเชจูค่ะ และเริ่มมีการใช้งานอย่างเป็นทางการเมื่อปี 2553 ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าการดัดแปลงครั้งนี้เนี่ยก็ผ่านมาตรฐานการตรวจสอบของเกาหลีเป็นอย่างดีค่ะก็ไม่ได้มีข้อบ่งชี้อะไรใดๆนะคะ ว่าจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ แต่หลังจากเหตุการณ์ที่เรือล่มขึ้นเนี่ยก็มีหนึ่งในเจ้าหน้าที่ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรือเนี่ยมีปัญหาเรื่องการทรงตัวค่ะซึ่งก็คาดว่าอาจเกี่ยวกับการดัดแปลงนั่นเองเพราะตอนที่สร้างเรือเนี่ยมันก็จะมีการคำนวณรูปร่างน้ำหนักแล้วก็จุดศูนย์ถ่วงเป๊ะๆแล้วนะคะแต่พอมันมีการดัดแปลงเนี่ยมันก็ต้องมาคำนวณจุดศูนย์ถ่วงใหม่เนาะเพื่อให้เรือเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยนะคะก็เลยไม่รู้ว่าการดัดแปลงครั้งนี้เรือมันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานมากน้อยแค่ไหนนั่นเองอย่างไรก็ตามนะคะข้อมูลตรงนี้มีการเปิดเผยในภายหลังค่ะเพราะฉะนั้นเกือบปีที่เรือแซวอนให้บริการในเกาหลีนะคะซึ่งก็ไม่ได้มีใครเอะใจอะไรค่ะก็มีการใช้งานกันตามปกติในวันที่ 15 เมษายน 2554 นะคะช่วงค่ำๆเรือแซวอนก็ออกจากท่าเมืองอินชอนค่ะโดยมีผู้โดยสารทั้งหมด 476 คนเป็นลูกเรือ 33 คนและเป็นนักเรียนมัธยมปลายทันวอน 325 คนและคุณครูอีก 15 คนค่ะนอกนั้นก็จะเป็นผู้โดยสารคนอื่นๆแต่นอกจากจะบรรจุคนแล้วนะคะก็เรือแซวอนเนี่ยก็ยังบรรจุสินค้าต่างๆไว้บนเรืออีกด้วยค่ะโดยเที่ยวนั้นเนี่ยมียานพาหนะ 180 คันค่ะและสินค้าอีก 1,157 ตันซึ่งก็เป็นน้ำหนักที่เกินกว่ากฎหมายเกาหลีกำหนดไว้นะคะการเดินทางจากอินชอนไปเกาะเชจูนะคะจะใช้เวลาประมาณ 13 ชั่วโมงค่ะซึ่งทุกคนบนเรือเนี่ยก็ happy กันมากๆนะคะโดยเฉพาะกลุ่มนักเรียนที่กำลังเดินทางไปทัศนศึกษานะคะมีรายงานว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยทุกอย่างมันเป็นไปได้ด้วยดีมากๆค่ะเด็กๆกินข้าวถ่ายรูปจับกลุ่มคุยกันนะคะคือแบบเหมือนกับตอนเราเด็กๆเลยที่แบบว่าได้เวลาแบบไปออกทริปกับเพื่อนๆอ่ะ นั่นแหละก็จะสร้างบรรยากาศคึกคักกันค่ะซึ่งมันก็ไม่มีใครรู้เลยว่าจะเกิดเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นนะคะขณะที่เรือนะคะกำลังแล่นผ่านช่องแคบแมงโกนะคะคาดว่าน่าจะมีปัญหาทางเทคนิคหรืออาจเป็นเส้นทางที่ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญค่ะซึ่งคนที่ขับเรือตอนนั้นนะคะเลี้ยวเรือผิดพลาดค่ะคือเหมือนกระชากแรงไปหน่อยค่ะมันก็เลยทำให้เรือเนี่ยเสียการทรงตัวนะคะแล้วก็เริ่มมีน้ำไหลทะลักเข้ามานั่นเองแน่นอนว่าเรือโคลงเคงแบบนี้เนี่ยทุกคนก็รับรู้ถึงความผิดปกติค่ะแต่ไม่รู้ว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะเพราะทุกคนเนี่ยก็อยู่กันในห้องของตัวเองเนาะกัปตันเรือตอนนั้นเนี่ยที่มีชื่อว่าลีจุนซอกนะคะจริงๆแล้วเขาไม่ได้ขับเรืออยู่ค่ะตอนนั้นเขาสั่งให้ผู้ช่วยที่ไม่มีประสบการณ์มาขับเรือแทนนะคะส่วนตัวเองนั้นก็แอบไปพักผ่อนค่ะพอเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยแทนที่จุนซอกจะแก้ปัญหาใช่ไหมคะเขาก็ประกาศเสียงตามสายข่าวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะบอกให้ทุกคนเนี่ยอย่าขยับอยู่เฉยๆนะคะซึ่งหลายคนเนี่ยก็เชื่อมั่นในกัปตันค่ะโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าสิ่งที่เขากำลังจะเจอนั้นคืออะไรนะคะตัวกัปตันเรือเนี่ยพอประกาศเสร็จใช่ไหมคะเขาก็เตรียมชิ่งค่ะทุกคนโอ้โห คือเรียกได้ว่าถ้าใครเจอกัปตันแบบนี้เนี่ยก็ โชคร้ายจริงๆนะคะซึ่งนี่แหละค่ะก็เป็นหนึ่งในสาเหตุว่าทำไมถึงมีคนเสียชีวิตเยอะนะคะเพราะแทนที่ทุกคนเนี่ยจะได้ใส่เสื้อชูชีพแล้วก็ปฏิบัติตามหลักการอพยพที่ถูกต้องนะคะกลับกลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยนั่งอยู่เฉยๆค่ะแล้วอีกประเด็นคือทางเรือเนี่ยก็ไม่ได้แจ้งเหตุกับเจ้าหน้าที่บนชายฝั่งเลยนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นปล่อยให้เรือเนี่ยเอียงไปซะอย่างนั้นเลยค่ะจนสุดท้ายในกลุ่มที่มีผู้โดยสารนะคะก็มีทั้งกลุ่มที่เชื่อฟังกัปตันค่ะและมีกลุ่มที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้การละเรือลำนี้เนี่ยมันผิดปกติจริงๆนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนักเรียนชายที่มีชื่อว่าชเวดุกฮาอายุ 17 ปีเขาสังเกตเห็นความผิดปกติของเรือลำนี้ค่ะและขัดคำสั่งของกัปตันเรือนะคะเวลาประมาณ 8:52 น.ก็โทรแจ้งไปที่ 911 ซึ่งเป็นเบอร์ฉุกเฉินของเกาหลีใต้ค่ะแล้วก็แจ้งเหตุกับเจ้าหน้าที่ว่าเรือลำนี้กำลังจะจมนั่นก็เป็นครั้งแรกที่หน่วยกู้ภัยนะคะหรือหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยรับรู้ถึงเหตุอันตรายที่เกิดขึ้นค่ะอย่างไรก็ตามนะคะจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นปัญหาใหญ่ค่ะคืออาจจะด้วยการสื่อสารระหว่างคนแจ้งเหตุนะคะกับคนรับสารเนี่ยกว่าจะคุยกันรู้เรื่องเนี่ยก็หลายนาทีค่ะแล้วกว่าคนที่รับเรื่องเนี่ยจะส่งต่อไปที่หน่วยงานอื่นๆนะคะหน่วยงานกู้ภัยต่างๆเนาะก็ใช้เวลานานพอสมควรจุดนี้นะคะก็ทำให้ทางรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะโดนสาปไปพอสมควรเลยค่ะทุกคนว่าไม่มีการตื่นตัวนะคะหรือว่าเตรียมพร้อม อะไรใดๆเลยเนาะกว่าหน่วยกู้ภัยจะไปถึงแล้วเนี่ยก็ประมาณเวลา 9:47 น.แล้วค่ะก่อนหน้านั้นก็จะเป็นเรือประมงนะคะที่อยู่ในแถวนั้นเนี่ยได้รับแจ้งเหตุก็เข้าไปช่วยเหลือก่อนนะคะซึ่งกว่าจะช่วยออกมาได้เนี่ยก็ไม่ได้ง่ายนะคะก็ช่วยออกมาได้แค่บางส่วนบางกลุ่มเท่านั้นค่ะเพราะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยเรือเนี่ยเอียงซ้ายไปกว่า50องศาแล้วค่ะสิ่งที่น่าโมโหไปกว่านั้นนะคะคือกลุ่มแรกที่ได้รับการช่วยเหลือเนี่ยไม่ใช่นักเรียนหรือว่าผู้โดยสารใดๆนะคะแต่เป็นกัปตันเรือและลูกเรือบางส่วนค่ะที่ประกาศให้ผู้โดยสารเนี่ยนั่งอยู่เฉยๆนั่งนิ่งๆนะคะแต่ตัวเองเนี่ยออกมากลุ่มแรกเฉยเลยค่ะยิ่งพูดก็ยิ่งน่าโมโหค่ะทุกคนระหว่างการช่วยเหลือนะคะเรือก็จมลงไปเรื่อยๆค่ะนักเรียนและผู้โดยสารนะคะก็เริ่มรู้ชะตากรรมของตัวเองแล้วค่ะว่าคงไม่รอดแน่ๆจึงส่งข้อความหาครอบครัวของตัวเองนะคะเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งข้อความที่จูหยิบมานะคะก็อาจจะหยิบมาแค่บางส่วนเท่านั้นค่ะ ในข้อความนะคะก็มีการพูดว่าแม่ผมคงไม่มีโอกาสได้พูดแล้วผมรักแม่นะตอนนี้พื้นห้องที่ผมอยู่เอียงประมาณ45องศาแล้วสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยดีฉันคิดว่าฉันคงซื้อของฝากกลับไปไม่ได้แล้วขอโทษนะแล้วก็อีกหนึ่งข้อความนะคะก็เรือเอียงผมออกไปไม่ได้ไม่มีใครอยู่ที่ห้องโถงเลยผมคิดว่าเราทุกคนกำลังจะตายถ้าผมทำอะไรผิดไปพ่อให้อภัยผมด้วยนะผมรักพ่อแล้วข้อความสุดท้ายนะคะก็คือพ่อคะหนูออกไปไม่ได้ค่ะเรือมันเอียงมากเลยในโถงกลางมีคนอัดแน่นเต็มไปหมดพอจูอ่านข้อความเหล่านั้นแล้วนะคะจูก็รู้สึกว่าสะเทือนใจเป็นอย่างมากเลยค่ะคือลองนึกภาพว่าถ้าคนเหล่านั้นนะคะคนบนเรือเนี่ยเป็นครอบครัวของเราเป็นเพื่อนของเรา คือคงทำใจกันไม่ได้แน่ๆค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นข้อความสุดท้ายของคนบนเรือแซวอนนะคะ เพราะเมื่อเวลาประมาณ 11 นาฬิกานะคะของวันที่ 16 เมษายนเนี่ยเรือแซวอนก็คว่ำลงในทะเลค่ะ จากผู้โดยสาร 476 คนนะคะ มีผู้รอดชีวิตเพียง 176 คนเท่านั้นค่ะ ความสูญเสียครั้งนี้นะคะ จูรู้สึกว่ามันมหาศาลมากเลยค่ะ แล้วที่น่าเจ็บใจคืออะไรรู้ไหมคะ มันไม่ได้เกิดจากภัยธรรมชาติค่ะ แต่มันเกิดจากฝีมือของมนุษย์ทั้งนั้นเลยค่ะ ตั้งแต่การดัดแปลงของเรือนะคะ ที่ไม่ได้มาตรฐาน ความไม่ professional ของกัปตันเรือและลูกเรือบางส่วนนะคะ แทนที่พอเกิดเหตุแล้วเนี่ยจะแจ้งกู้ภัยนะคะ และอพยพผู้โดยสารไปในจุดที่ปลอดภัย แต่กลับละเลยหน้าที่ของตัวเองค่ะ สุดท้ายแม้ว่ากัปตันนะคะจะถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตนะคะ รวมถึงลูกเรือบางส่วนก็ได้รับโทษเช่นเดียวกัน แต่ก็ไม่สามารถชดเชยชีวิตของเด็กๆที่ตายไปได้ โศกนาฏกรรมครั้งนี้นะคะ มันสร้างบาดแผลกับครอบครัวของผู้ประสบเหตุอย่างมากค่ะพ่อแม่บางคนเนี่ยผ่านมา 10 ปีแล้วนะคะ ก็ยังออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับลูกอยู่เลย หรือแม้แต่คนบนเรือที่รอดชีวิตมาได้นะคะ ก็มีบาดแผลทางจิตใจ เพราะเขาเห็นเพื่อนเห็นครอบครัวที่ตายต่อหน้าต่อตา จะมีเคสหนึ่งนะคะที่น่าหดหู่มากๆค่ะ นั่นก็คือคังมินกูรองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมทันวอนนะคะ ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์เรือแซวอนครั้งนั้น ไม่สามารถใช้ชีวิตต่อไปได้เลยค่ะ เพราะว่าเขารู้สึกผิดกับเด็กๆของตัวเองนะคะ จนกระทั่งวันที่ 20 เมษายน 2554 ค่ะ มีรายงานว่ามินกูตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเอง เพื่อชดเชยความผิดบาปในใจค่ะสุดท้ายนี้นะคะจูก็ขอไว้อาลัยกับทุกชีวิตที่สูญเสียไปนะคะ รวมถึงแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวด้วยค่ะ ได้แต่หวังว่าบทเรียนจาก เหตุการณ์ของเรือแซวอนครั้งนั้นนะคะ จะเป็นบทเรียนให้กับหลายๆหน่วยงานนะคะ ให้เตรียมการรับมือกับทุกๆเหตุการณ์ที่มันไม่คาดคิดค่ะ เพื่อให้ลดการสูญเสียน้อยที่สุดนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบลงไปแล้วค่ะ เรื่องโศกนาฏกรรมเรือแซวอนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องPAKARANUMกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ